สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สวนข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียนะคะ พี่น้องคะพาพี่น้องเข้ามาเบิงสวนข่าเกษตรแดงใหญ่อยู่หลังบ้านค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะนี่คือข่าเกษตรแดงใหญ่ที่เฮาแต่งกิ่ง แต่งหนอเพิ่นนะคะ พี่น้อง แต่ละหนอ ที่เฮาจะเอาไปขายให้กับพี่น้องนะคะ ตามตลาดนะคะ พี่น้องคะ คือกอนี่ก็จะได้อยู่ประมาณสิบหนอค่ะ พี่น้องคะ แต่ละกอก็คือสิบหนอ พี่น้องเบิ่งก่อนอีก ที่พี่น้องก็คือมีใบหนึ่งสองใบนี้เป็นหนอที่เฮาพร้อมที่จะซับหนอขายได้แล้วนะคะ พี่น้องค่ะ นี่คือการแต่งกิ่งค่ะพี่น้องค่ะแต่งกิ่งพร้อมที่จะขายหนอนะคะตัวที่ขายพันธุ์ทางสวนก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ ส่วนที่ขายพันธุ์เขาก็จะแบ่งเป็นโซนออกนะคะพร้อมที่จะขายให้กับพี่น้องค่ะ พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียนะคะ ของสวนข่านาเยียค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องมึงติละ นอเพลินพี่น้องนอนี่พร้อมที่จะซับแล้วนะคะ รอบนี้จะซับวันที่สิบห้าเสาร์นะคะส่งให้กับแม่ค้าอยู่เจริญศรีนะคะ เพราะว่าติดต่อออเดอร์เข้ามาแล้วค่ะ รอบนี้ของ ส่งให้แม่ค้าผู้ที่เพิ่นเอาหลายๆนะคะ จะให้เป็นรอบละอาทิตย์ละมื้อนะคะเพิ่นจะเข้ามาเอาอยู่สวนเองค่ะ นอเพิ่นพี่น้องโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนแฮง ลำ อยู่ในนาเยียนะคะ พี่น้องคะ ในราคาที่เพิ่นขายบ่ได้ปอกนะคะเจ็ดหนอสิบบาท เจ็ดหนอสิบบาทนะคะ แต่ราคาส่งคุยกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ คุยกันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ เพราะว่าสวนคาของสอทอเองนะคะตัวนี้ก็จะเป็นต้นที่ว่าขุดออกแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ พี่น้องค่ะ มาโซนนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นโซนพันธุ์ค่ะพี่น้องค่ะ พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะ จะเป็นพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียนะคะ สวนข่านาเยียค่ะ จะส่งให้พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ ในราคากล่องละ หนึ่งพัน บาทค่ะหนึ่งกล่องก็จะมียี่สิบสองหลุมปลูกนะคะ พี่น้องคะแต่ละหลุมปลูก ก็จะมีสองต้นสามต้นสี่ต้นนะคะ ผสมกันไปแล้วแต่ถ้าจะแชร์ออกมาได้ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องสามารถสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ ในเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปด ค่ะ ไอ ดี ไลน์กับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปด นะคะ ขอย้ำอีกเทื่อนึงค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปด ค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งนอเพิ่น กอหนึ่งนี่อย่างต่ำก็คือห้าหน่อค่ะพี่น้องค่ะ ห้าหน่อนะคะ ห้าหน่อนี่อาทิตย์หนึ่งเฮาก็สับ สับอาทิตย์ละ <coughs> อาทิตย์ละเทื่อก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ สับอาทิตย์ละเทื่อก็ได้นะคะ พี่น้องเพิ่นพี่น้องโอ้ ตัวซ้อนเนี่ยสักเล็กสักหลาก สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องสนใจอยากมาเบิงอยู่สวนก็ได้นะคะ สวนข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียนะคะ พิกัดค่ะพิกัด หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาเยียค่ะพี่น้องค่ะ มาหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาเยียเลยนะคะ โทรหาเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปด ค่ะ จะมีแต่งกิ่งของเพิ่นนะคะก่อนนี้ก็แต่งกิ่งค่ะพี่น้อง แต่งกิ่งพร้อมที่จะซับแล้วนะคะ เนาะเพิ่นอู้อันซ้อนแห้งพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งหอดสวนนี่แห้งกะอันซ้อนค่ะขนาดพี่น้องค่ะ กล้วยก็มีค่ะกล้วยมันหลายหลายกินบ่ทัน พี่พี่น้องแต่งกิ่งได้นี่เนาะเพิ่นพี่ ตัวนี้ซิปขึ้นอยู่แล้วค่ะซิปนอขึ้นอยู่แล้วพี่น้องค่ะ แต่ละกอก็สามารถสร้างรายได้บ่แม่นน้อยนะคะ พี่น้องค่ะปลูกได้ตลอดนะคะ ออกนอตลอดนะคะขึ้นอยู่กับการบำรุงค่ะ พี่น้องค่ะ ขึ้นกับการบำรุงการดูแลการใส่ปุ๋ย อันนี้บ่ได้ตัดต่อภาพนะคะ เอาแบบไลฟ์สดๆ เพราะว่าเจ้าของสวนตัดต่อภาพบ่เป็นพี่น้อง เอาคักๆนี่ล่ะพี่พี่น้องงอเพิ่น พร้อมจะขึ้นมาอีกหน่อหน่อย